สวัสดีวันที่ สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พบกันอีกครั้งกับช่อง GoLucky ช่องที่พาทุกท่านมาทำการวิเคราะห์แนวโน้มของ ผลตัวเลขของหวยไทย ลาวและฮานอย โดยใช้คณิตศาสตร์สถิติย้อนหลังและโปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์กันนะครับผม มาก่อนเข้าเนื้อหานะ หวยและลอตเตอรี่เป็นเลขสมโดยสมบูรณ์ เพราะฉะนั้นไม่มีวิธีการคำนวณแบบใดในโลกที่จะให้ได้ผลลัพธ์ถูกต้องแม่นยำ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือใกล้เคียงมากๆนะครับผม แม้แต่คลิปวิดีโอที่ผมกำลังจัดทำขึ้นนี้ก็เช่นกัน ดังนั้นแล้วผมไม่สามารถที่จะการันตีผลลัพธ์ใดๆให้ท่านได้นะครับผม คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นการทดสอบเรื่องของระบบสถิติคณิตศาสตร์และใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์เพื่อช่วยในการวิเคราะห์หาผลลัพธ์เท่านั้นนะครับผม เพราะฉะนั้นแล้วทุกท่านที่รับชมโปรดใช้วิจารณญาณอย่างสูงในการรับชมด้วยนะครับผม มาเข้าเนื้อหากันดีกว่า วันนี้เป็นวันที่ สิบหก นะ วันอาทิตย์ที่ สิบหก พฤศจิกายน ผมหายไป สอง งวดนะสำหรับหวยลาว ก็คืองวดวันพุธที่ สิบสอง และก็วันศุกร์ที่ สิบสี่ ผมยังไม่ทำย้อนหลังนะ ผมจะไปข้างหน้าเลยแล้วกันนะครับ พอดีเนื่องจากติดภารกิจอยู่ ก็เลยหายไปสองงวดสำหรับหวยลาว แล้วก็ หวยไทยวันนี้ก็ออกมาแล้ว ยังไม่ได้ทำการ <laughs> สรุปผลเลย เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เย็นๆนะ ถ้าไม่ติดอะไรผมก็จะมาทำเป็นคลิปไทย หวยไทยนะ ให้ท่านผู้ชมได้ชมด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราติดตามชมหวยไทยด้วยแล้วกันเนาะ แต่วันนี้จะเป็นคิวของหวย ลาว นะครับผม ซึ่งไม่ย้อนหลังนะ ไม่ทำการย้อนหลังละ นะ มา เรามาเข้าเรื่องกันเลย ผมจะทำการกดรันโปรแกรมนะครับผม แล้วก็กดเลือกเมนูที่สอง เพื่อทำการวิเคราะห์แนวโน้มของหวยลาวในงวดถัดไปก็คือวันจันทร์ ก็คือวันพรุ่งนี้แหละ วันจันทร์ที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายนนะ อขอเช็คตัวเลขเดี๋ยวแป๊บหนึ่งอ่ะถูกต้องละปะ เราไปที่ตารางสรุปผลกันเลยดีกว่าครับผม มาดูที่รางวัลที่ออกเลยนะครับผมจาก การวิเคราะห์แนวโน้มเนาะ เรามาดูที่ด้วยวิธีการคำนวณในแบบแมทริกนะ เราได้เลขสีเขียวหกหลักทั้งหมดสิบชุด ตามนี้นะ แล้วก็ด้วยวิธีการคำนวณในแบบ frequency เราก็ได้เลขสีฟ้าหกหลักทั้งหมดสิบชุดเช่นกัน ก็เหมือนเดิมนะ เรียงตั้งแต่เปอร์เซ็นต์ความเป็นไปได้ในทางสถิติที่มากที่สุดลงมาหาน้อยที่สุดตามลำดับนะสิบ สิบลำดับ สำหรับใครที่เลือกไม่ไหวทั้งสิบลำดับนะ ก็ลองตัดออกก็ได้ให้เหลือห้าลำดับก็ได้นะ เนี่ย หนึ่งถึงห้าเนี่ย ลองดูเนาะ หรือใครอยากลองลุ้นดูหกถึงสิบก็ได้นะ นะครับผม โอเคครับผม แล้วก็ เดี๋ยววัน พรุ่งนี้ เรามา สรุปผลกันนะว่าตัวเลขจริงที่มันออกกับ ตัวเลขที่เกิดจากการวิเคราะห์แนวโน้มตัวเลขของเรา มันจะตรงกันมากน้อยแค่ไหน จริงๆผมก็ยังไม่รู้นะไอ้ <laughs> สองงวดที่ข้ามไปเนี่ยมันจะออก มันจะตรงไหมอะไรไหม นะแต่พอดีว่าเวลาค่อนข้างน้อยเลยไม่อยากไปทำคลิปย้อนหลัง นะเราข้ามมาที่คลิปถัดไปเลยแล้วกัน แล้วก็พรุ่งนี้ นะสำหรับพรุ่งนี้เราจะ มาทำการ ร่วมสนุกกันมาเปรียบเทียบผลลัพธ์ด้วยกันนะสำหรับการวิเคราะห์แนวโน้มวันนี้ลองมาดูว่าพรุ่งนี้ตัวเลขจะเป็นยังไงว่าจะตรงบ้างไหมเนาะ ก็ยังไงสำหรับวันนี้ก็ต้องขอสวัสดี ครับผม